เอาละครับตอนนี้น้องๆอยู่บริเวณของ gate start นะครับผมขอรายงานรายชื่อและเบอร์ของนักแข่งให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับทราบนะครับกับ Kidcross 54 อายุไม่เกิน 9 ขวบครับหมายเลข 10 ครับชาญเดชจิตจริงครับ YMR เจ๊หน่อยซอยแมรี่ RGS จิโซชลบุรี หมายเลข 16จตุพรเผาคำครับวังน้อยมอเตอร์ครอส PTT ลูบิแคนวัชระปัญจมูลจังหวัดปราจีนบุรีหมายเลข 17 ธนกิจนินเพชร จากทีมแซมแคนยอนปานบุรีบีทีพาวเวอร์ผู้ใหญ่เล็กภูเก็ตจากชุมพร หมายเลข 19 พงศกรป้อมไทยสงฆ์เอสเรสซิ่ง ฟูเอลเบสซับลิเมชั่นกิติพงศ์กาเมน31 ชานนท์รื่นรวย PTT ลูบิแคนเบสซับลิเมชั่นป้าจีขนุนหวานประจวบคีรีขันธ์32 ปุณวิทย์เพชรแหลมน้ำชุมพร33 สุรเชษฐ์โสภบุญต้นอะไรซิ่งศรีสะเกษ and HBL ศรีสะเกษ62 นทีทัศน์ผาลิชัยจันทบุรี 237 ณพิพัฒน์สมจิตชลบุรี 311 ชัยอนันต์โรมพันธ์ ชัยยัน MX Camp ทีมจันทบุรี 388 ปรัชญาแสงมณีจากแสงมณีมอเตอร์ครอส จันทบุรี498นะ498ธนกิจนุบำรุงต้องขออภัยชื่อทีมอยู่ในโทรศัพท์เดี๋ยวอ่านให้ทราบ ตอง8ภาคินตึกหากิจครับจากเจ้าสำราญทีมระยอง ได้ละ เดี๋ยวชื่อทีมของน้องธนกิจนุบำรุงนะอาจจะมี ผิดพลาดบ้างเดี๋ยวลุงตู่อ่านให้ไม่เป็นไรนะครับ ก็คุณพ่อ นะก็ เฝ้าดูแลลูกของตัวเองนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นคุณตาแล้วก็ ไม่เป็นไรก็ยังดูแลด้วยเช่นเดียวกันเนาะ เอาละครับตอนนี้ มีไดเออร์ด้วยนะบอกนักแข่งกันร้อน มีไดเออร์ด้วย <laughs> อาชินนี้รู้สึกว่าร้อนแรงนะ เดี๋ยวในส่วนของ FMSCT Kid Cross Academy นะฮะ เราจะเปิดอีกครั้งนะครับ เป็นสนามจังหวัดเชียงรายนะครับนักแข่งที่สนใจก็ติดต่อล่วงหน้ากันไว้นะครับ โดยเฉพาะนักแข่งในส่วนของ ตามภูธรนะครับมีโอกาสก็เข้ามาเรียนนะฮะก็จะได้แน่นๆกันนะครับ หลายๆคนนะครับในรุ่นนี้ ผ่านการเรียนของ FMSCT Kidcross Academy กันนะครับว่า
ฝากถ้วยมือใหม่ เขาทำหน้าเพจมาผิด ถ้าใครจะเปลี่ยนหน้าเพจใหม่ให้เอาถ้วยมาคืนที่เราเราจะไปทำให้ ฝากนั่นหน่อยก็ได้ตอนนี้มันยังว่างอยู่ไม่ใช่หรอ ไม่ว่างใช่ไหมถ้าว่างตอนไหนอะไรเงี้ย ใครที่รับมือ
ถ้าหากว่า
หน้าเพจถ้วย
ในส่วนของน้องๆผู้ปกครองนะครับสนใจในเรื่องของ การเรียน Motocross School หรือว่า FMSCT Kidcross Academy นะครับการเรียนอย่างถูกต้องติดต่อได้นะครับกับ โค้ชตีนะฮะพิชพิบูลชิดชื่นจิตพิทักษ์ นะครับ สอบถามได้นะครับ เอาละครับตอนนี้สัญญาณการติดเครื่องยนต์นะครับ พร้อมแล้ว ผู้ปกครองต้องออกครับ ช่างเครื่องต้องออกถือพิทบอร์ดไปดูแลด้านเดียวนะครับ ให้นักแข่งช่วยเหลือตัวเองด้วย พร้อมครับ เอาละครับ ตอนนี้ การแข่งขันกำลังจะดำเนินขึ้นแล้ว ในรุ่น 9 ขวบครับ 5 นาทีกับอีก 2 รอบณสนามวังน้อยโมโตครอส ตกใจหมดเลย เอ้า เกตไม่ลงอยู่1คันครับอ้าวติดเกตครับใจร้อนไปหน่อยออกมาใคร นี่เลยด้านขวามือเนี่ย ได้ holeshot นะครับ ฟีฟ่าครับ ขวา holeshot จากเอลังสิตฟิตเนสไป 1,500 บาท เรียบร้อย
และปลาเก๋าลงไหมรุ่นนี้
ไม่ลงครับเขาลงรุ่น 65 เอาละครับตอนนี้ฟีฟ่าหลังจากที่คว้าไปแล้วก็น่าจะเป็นอยู่ในหัวแถวเดี๋ยวเรามาดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นพาคินตึกหากิจหรือว่าอาชินนะครับ พาคินตึกหากิจหรือว่าอาชินนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ ขออนุญาตนะฮะรถคันเล็กนะฮะเบอร์ก็เล็กไปด้วย ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมขอเล็งนิดนึงนะตอง8ครับ บางทีภาพมันไหวๆนี่เราก็นะ108ก็มองเป็น188เหมือนกัน เอาแล้วครับ
ข่าวดีนะครับ65นะครับเสียต่อยโพไซงามนะครับ ให้รางวัลโฮช็อต 1,000 บาทนะครับคุณจอยจดไว้ด้วยนะ65ครับ65
ไม่ใช่พากินด้วย บอกแล้วว่าต้องมองชัดๆนะฮะน่าจะเป็น498ธนกิจนุบำรุงนะครับ โอ้ภาพที่มองนี่อ้าวพาคินอยู่ในจอแวบๆครับ ขอบคุณครับกล้องที่จับเข้ามาฮะทำให้มองเบอร์ชัดขึ้นครับขอบคุณมากเลย เบอร์ธนกิจนุบำรุงนี่เล็กกว่าเพื่อนนะครับ
เอาละครับตอนนี้โอ้โห ขึ้นมานะครับน้องฟีฟ่านะรู้สึกว่าจะอยู่อันดับที่2นะครับ ที่3นั้นชานนท์ลื่นรวยนะครับ ที่4น้องพาคินนะครับ
เรามามองตอนนี้นะครับ ในรอบ498ธนกิจนุบำรุงหรือว่าธนกิจสิทธิ์เทอร์โบนะครับฟีฟ่าตำแหน่งที่2ครับ เอาละครับส่วนตำแหน่งที่3นะครับตอนนี้ แย่งเข้ามาตรงนี้นะครับพาคินถึงหากินน้องคินคินนะครับนี่แล้วน้องอาชินนะครับน้องอาชินมาอันดับที่4เสียงกรี๊ดของคุณแม่นะครับ ส่วนอันดับที่5นะครับตอนนี้หมายเลข82นะครับ เรามาดูในขณะนี้ครับจากภาพของเราเอาแล้วครับฟีฟ่ากำลังจะโดดแซงแล้ว เอาแล้วครับ เอาไล่ติดเข้ามานะครับธนกิจนุบำรุงไม่ยอมครับ1 กับ 2ครับ ไม่ยอมนะครับตอนนี้ เอาแล้วครับ ฟีฟ่าบอกยอมไหมยอมไม่ยอมเอาแล้วครับจับภาพเข้ามาชัดแล้วครับ498นะครับ ธนกิจนุบำรุงแล้วก็ฟีฟ่าชาญเดชจิตจริงครับ ติดเข้ามาแล้ว เอาแล้วครับ ขึ้นมาเนินใหญ่ฟินิชนะครับตอนนี้ และในอันดับที่3ก็ไล่ติดเข้ามาเหมือนกันครับ โอ้โหหมายเลข31นะครับตอนนี้ สำหรับชานนท์รื่นรวยนะครับพระจีขนุนหวาน กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ3คันนี้มีสิทธิ์เปลี่ยนตำแหน่งตลอด ธนกิจฟีฟ่าชานนท์ครับขอบคุณครับกล้องที่ดึงภาพเข้ามาใกล้ๆแบบนี้ค่อยเห็นเบอร์ชัดหน่อยรถเล็กเบอร์เล็กครับ ขอบคุณมากเลยฮะสำหรับพีพัฒน์มีเดียครับ จับภาพเข้ามาชัดเข้ามาแล้วครับ โดยประมาณนี้แหละครับกำลังเห็นเลยนะ อันดับที่2ฟีฟ่าอันดับที่3ชานนท์ครับ นี่แหละฮะหมายเลข31ชานนท์รื่นรวยนะครับมาแล้วนะตอนนี้สำหรับชานนท์รื่นรวย จาก PTT ลูบิแคนนะครับเบสซับลิเมชั่นปาจีขนุนหวานแซมนะลุงแซมนะ แซมแคนยอน เอาละครับเอาเขาบอกวันที่2ล้มจริงเหรอ โอ้ภาพไม่เห็นนะครับว่าล้มจริงหรือเปล่า ธงหมากลุกธงน้ำเงินนะฮะตอนนี้โบกสะบัดเลยนะมองเห็นธนกิจนุบำรุงมานักรอบปีกัน แล้วก็ชานนท์ลื่นรวยครับยังอยู่ครับรู้สึกฟีฟ่าหายไป นี่ครับ โอ้โหมาอยู่หลังพาคินตึกหากิจแล้ว อ้าวอะไรก็เกิดขึ้นได้ของการแข่งขันนะครับน้องบีกันเนี่ยรับธงน้ำเงินก็ย่องไปเรื่อยๆนะ ไอ้นกหัวขวานของเราในรุ่น7ขวบนะครับมาแข่งในรุ่น9ขวบ การแข่งขันผ่านไปแล้ว5นาทีนะครับการแข่งขันผ่านไปแล้ว5นาทีเอาแล้วครับโอ้โหธนกิจนุบำรุงนะครับ ธนกิจนุบำรุง ตามมาเลยติดนะชานนท์รื่นรวย จะมองรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ชานนท์รื่นรวยจี้ติดเข้ามาแล้ว เอาละจะมองรู้หรือเปล่า ธนกิจสิทธิ์เทอร์โบ ธนกิจนุบำรุงนะครับเอาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วมา เอาแล้วเอาแล้วชานนท์ลื่นรวยเสียบในเข้ามาแล้วธนกิจนุบำรุงครับ โดนไปแล้ว เอาแล้วต้องไล่ละไอ้หนูตัวเล็กของเรานะครับ โอ้โห ชานนท์ลื่นรวยนะลูกชายสทอาร์ตตอนนี้ขึ้นมาเป็นผู้นำแล้ว ธนกิจนุบำรุงบอกยอมไม่ได้หนูยอมไม่ได้ยอมไม่ได้หนูยอมหนูยอมไม่ได้เอาสิเอาแลกแล้วแลกแล้วธนกิจสิทธิ์เทอร์โบ โอ้โห โดยเฉพาะในช่วงเวลาของการชมการแข่งขันเนี่ยนักแข่งบางทีเราต้องดูชุดประกอบไปด้วยนะครับในการแข่งขันเนี่ยหรือว่าลีลาของการขับขี่นี่จะช่วยให้เรามองได้ชัดขึ้นนะครับอย่างหมายเลขคันนี้ค่อยชัดเจนหน่อยสำหรับชานนท์ลื่นรวยนะฮะพอเลข3ตัวก็จะเล็กลงแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเราก็สามารถที่จะพยายามใช้ความสามารถ498นี่ต้องมองให้ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับชานนท์ลื่นรวยครับยังคงเป็นผู้นำนะครับ เรามาดูนะครับในตำแหน่งที่1นะครับ หมายเลข31นะฮะลูกชายสทอาร์ตป้าจีขนุนหวาน300ยอด โอ้โหทีมแซมแคนยอนด้วย ลุงแซมบอกหนุนเต็มที่ เอาละครับเรายังจะเห็นนะครับในส่วนของรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายแล้ว ธงหมากลุกเตรียมโบกนะครับ ธงหมากลุกเตรียมโบกแล้วนะครับ ที่3ตอนนี้มาลุ้นนะครับภาพนี่ไม่ได้จับอยู่ที่ ตรงนี้แต่จับที่1ที่2เอาละครับอันดับที่1ครับ รอบหนึ่งนี่คันอื่นแต่ว่าตอนนี้จะเข้าเส้นแล้วสำหรับธงมาลุกเข้ามาเรียบร้อย ชานนท์ลื่นรวยครับ และอันดับที่2นะครับ โอ้โหธนกิจ นุบำรุง นะธนกิจนุบำรุง อันดับที่3ครับ เดี๋ยวรายงานผลนะชัดเจนนะครับ เบอร์ค่อนข้างที่จะ มองไกลน่าจะเป็นฟีฟ่ากับพาคินใครเข้า ฟีฟ่าเข้านะเบอร์10นะ เบอร์10นะเป็นธรรมดาพาคินของเราอ่ะปากดีอยู่แล้ว สบายมากไม่มีปัญหาเลยนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆได้พักผ่อนนะครับเดี๋ยวเช็คตำแหน่งอย่างชัดเจนรายงานผลอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของการมอบรางวัลตอนนี้ให้น้องๆพักเดี๋ยวกลับมาพบกันครู่เดียวครับ ครับกลับมาที่สนามวังน้อยโมโตครอสนะครับกับการแข่งขัน FMSCT นะฮะ เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยในสนามที่1นะครับวันนี้เดี๋ยวให้น้องๆก็มีระบมบ้างนะฮะปวดหัวบ้างอย่างเช่นพาคินในปวดหัวฮะ เวลาแข่งนี่ปากดีทุกทีเลยน้องพาคิน <laughs> พาคินตึกหากินนะอาชินของเราไหนครับคนไหนที่เจ็บนิดนึง อ๋อฟีฟ่าอ๋อเจ็บเลยลูกอ๋อไปล้มเนาะอ๋อแล้วก็ในส่วนของลูกัสเป็นไงลูก holeshot ก็ได้หรือเปล่าเมื่อสักครู่คุณพ่อว่าไงฮะ บอก holeshot ของฟีฟ่าใช่ไหม โอเคครับ ก็ คิดว่าน่าจะไม่ผิดนะฮะแล้วก็ผลของการแข่งขันออกมาตามนี้เลย stand up โอเคครับรุ่นนี้ก็ขอเรียนเชิญคุณอนบภักดีวุฒิพงศ์ครับหัวหน้าฝ่ายขายและการตลาดบริษัทไดโดสิทธิผลจำกัดให้เกียรติมอบรางวัลครับ และตรงนี้นะ และจะมอบให้อันดับที่5นะครับสำหรับ รูคัสครับชัยอนันต์รมพันธ์ครับชัยยันเอ็มเอ็กแคมป์ทีมจันทบุรีครับผม ยินดีด้วยนะครับ ส่วนตำแหน่งที่ 4 ครับ นักแข่งปากดีของเราเนี่ยกินนะผาคินตึกหากิจครับผม จากเจ้าสำราญทีมครับ พูดเก่งนะคนโปรดของคุณธงชัยเลย <laughs> เด็กโปรดเลยนะ และตำแหน่งที่ 3 นะครับ เจ็บเล็กน้อยสำหรับฟีฟ่าชาญเดชจริงๆนะครับไวมาเจ๊หน่อยซอยมารี่ RGS จิโซนะครับ เป็นตำแหน่งรองชนะเลิศแล้วก็มี อีเดมิสึนะผลิตภัณฑ์หล่อลื่นมอบให้ด้วย หนักไหมลูก หนักไหม ถ้าหนักวางล่างก็ได้ลูกมานี่เดี๋ยว โอเค เจ็บอยู่อ่ะ ธนกิจนุบำรุงครับมา อุตส่าห์มาตั้งนานนะฮะกับตำแหน่งรองชนะเลิศอย่างนี้จันทบุรีนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะพอดีมันอยู่ใน Facebook ชื่อทีมเนาะเดี๋ยวแก้ตัวสนามหน้าครับ และตรงนี้กับตำแหน่งชนะเลิศนะครับ ชานนท์ลื่นรวย พีทีลูบิแคนเบสซัมลิทันป้าจีขนุนหวานนะครับ แซมแคนยอนนะครับ พร้อมกันนั้นนะครับ นี่เลยนะมอบให้ตรงนี้นะครับ ยังมีรางวัลพิเศษจาก เบสซับลิเมชั่นกิตติพงศ์กาเมนให้อีก 3,000 บาทปรบมือหน่อย แล้วก็โฮช็อตนะครับ จากเอลังสิตฟิตเนสให้กับน้องฟีฟ่า 1,500 บาทปรบมือ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีกับน้องทุกคนนะครับ ใครที่ไม่ได้รางวัลไม่ต้องเสียใจนะครับ กิติพงศ์การเมนมอบให้ฮะ 3,000 บาทนะฮะ รางวัลที่ 1นะครับ และตรงนี้ขอเชิญคุณผู้ปกครองนะครับ เก็บภาพตรงนี้ขอบพระคุณคุณ ครับผู้ปกครองอยากขึ้นมาถ่ายรูปเชิญเลยนะฮะ แม่พลอยเชิญเลยแม่พลอย ขึ้นมาเลยฮะแม่กิฟแม่กิฟแล้วมาถ่ายรูปลูก มาถ่ายรูปกันนะครับ ขอบพระคุณคุณอนบภักดีวุฒิพงศ์นะครับ จากไดโดสิทธิผลนะครับ ผู้ผลิตจำหน่ายนะครับ โซ่รถจักรยานยนต์ DID นะครับป่านนี้ผมยังใช้ไม่หมดเลย <laughs> ขอบคุณนะที่สนับสนุนยูตะมานานนะครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวตัดภาพไปที่ทีวีของเราครับ